นั้นๆเริ่มจากโลกต่ำคืออบายภพแล้วก็ปฏิบัติดับอัตตาของตนที่เป็นธาตุโลกต่ำหรือโลกอบายนี้อยู่ให้ได้เราก็หลุดพ้นจากโลกต่ำอบายนั้นได้สำเร็จก็เป็นผู้หลุดพ้นโลกคือนิพพานจากโลกนรกหรืออบายนี้ซึ่งเป็นโลกขั้นต้นของเราได้สำเร็จแท้ และอัตตาที่เราเสพติดโลกต่ำคืออบายนั้นก็ดับสิ้นไปจากเรา เพราะเรารู้จักรู้แจ้งรู้จริงภาวะตัวตนที่มีอาการลิงคะนิมิตอุเทศของความเป็นอัตตานั้นจริงแล้วปฏิบัติจนอัตตาดับไปจากจิตใจของเราหมดสิ้นจริง ข้อ 488 อนัตตาคือความดับโลกดับอัตตาในตัวเรา นั่นคือความเป็นอนัตตาความไม่มีตัวตนนั้นเกิดจริงในเราจริงโลกกับอัตตานั้นดับไปจากจิตใจเราแล้วมีปัจจตังซึ่งเป็นผลเฉพาะตัวไม่ใช่ตรรกะไม่ใช่แค่ทิฏฐิเท่านั้นแต่เป็นผลสำเร็จในความเป็นอนัตตาโลกต่ำคืออบายนั้นก็สิ้นไปด้วยสิ้นโลกสิ้นอัตตาในเราหมดยืนยันความหมดสิ้นไตรลักษณ์นั้นในจิตใจเราเมื่อเราดับมันได้ถึงขั้นนิจจังทุวังสัสสตังไปยันใหญ่ความไม่เที่ยงอนิจจังความทุกข์ทุกขังก็ดับไปไม่มีตัวตนของความทุกข์อนัตตาเป็นนิพพานธรรมธาตุหนึ่งในตน เราจึงสามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความเป็นโลกกับอัตตาทั้งคู่นี้ธรรมะสองว่ามันดับไปสิ้นไปจากเราได้คู่หนึ่งแล้วคือโลกกับอัตตาในโลกอบายนั้นไม่มีในเรา แต่โลกกับอัตตาที่เหลือที่มันสูงกว่าอบายนั้นยังมีอีกก็ดับไปต่อ ผู้นี้คือพระโสดาบันแล้วผู้ศึกษามาอย่างสัมมาทิฏฐิก็จะสามารถรู้ความจริงตามความเป็นจริงนี้ในตน ข้อ 489 ปัญญาเจ็ดจะทำให้โสดาบันรู้ตัวเองได้แท้จริง การรู้ความจริงเช่นนี้เองคือปัญญาเจ็ดของผู้ที่บรรลุความเป็นโสดาบัน พระไตรปิฎกเล่ม 12 ข้อ 543 ถึง 549 แต่พระโสดาบันเองส่วนมากที่ยังไม่เจริญด้วยอธิปัญญาเพียงพอ ถ้ามีสัมมาทิฏฐิบ้างแล้วก็จะเพียงมีได้เป็นได้แบบสายสัทธานุสารี จะไม่เป็นอย่างสายธรรมานุสารี จึงไม่สามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงในความเป็นปัญญาเจ็ดนี้ชัดเจนนักหรอก ต้องสายปัญญาแท้จึงจะมีได้ง่ายชัดดี ผู้ได้ศึกษาทฤษฎีพระพุทธเจ้าอย่างสัมมาทิฏฐิจริงบริบูรณ์เพียงพอจึงจะสามารถสร้างธาตุรู้ของตนให้พัฒนาเกิดจากความฉลาดแบบเฉโกเป็นปัญญาได้ง่ายและดี ไม่เช่นนั้นปัญญาเกิดยากหรือเกิดไม่ได้เพราะปัญญาเป็นโลกุตละความรู้สามัญโลกีนั้นเป็นเฉโก ยิ่งสายเจโตหรือแม้แต่ตัวผู้เป็นโสดาบันเองแล้วแท้ๆที่ไม่เคยได้ศึกษามาว่าพระพุทธเจ้าตรัสปัญญาเจ็ดนี้ไว้ก็จะไม่สามารถรู้ในความเป็นปัญญาพระโสดาบันทั้งเจ็ดนี้ ส่วนผู้ที่มีการศึกษารู้ทฤษฎีนี้โดยชอบเป็นสัมมาจริงสัมมาทิฏฐิก็จะสามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความจริงในตนไม่ใช่รู้ด้วยการเดารู้ด้วยการคาดคะเนแน่นอน พระโสดาบันจะรู้จักกิเลสที่ตนเองดับได้นั้นๆว่ามันดับไปจากจิตตนแล้ว วีติกมกิเลสคือเสร็จแล้วผ่านไปแล้วไม่ใช่โมเมเอาเดาเดาเอาว่าเราเป็นโสดาบันแล้วแต่จะเป็นไปตามปัญญาเจ็ด ตรงหลักเกณฑ์ปัญญาเจ็ด การมีปัญญาคือผู้มีความรู้ที่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงเรื่องมรรคผลที่เป็นโลกุตละ ปัญญาไม่ใช่ความรู้อะไรต่ออะไรที่บาลีว่าเฉโกหรือเฉกะหรือเฉกตาซึ่งเป็นความรู้ที่รู้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นโลกีแต่เป็นความรู้ที่รู้เรื่องกิเลส ข้อ 490 รู้ให้แท้ปัญญาไม่ใช่ธาตุอย่างเดียวกันกับเชโก ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่มีปัญญาที่แตกต่างจากเชโกหรือเชกะ เพราะปัญญาสามารถรู้ปรมัตถธรรม รู้โลกุตละ สัมผัสธาตุรู้ แล้วมีธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์แยกธาตุโลกียธาตุโลกุตละธาตุออกว่าแตกต่างกันไฉนจากขณะปฏิบัติมรรค7องค์ด้วยสัมมาทิฏฐิ จึงจัดการกับธาตุโลกีได้ถูกตัวตนและดับได้ถูกตัวจริงกระทั่งหมดสิ้นอนุสัยได้จริงจึงเรียกว่าปัญญา ปัญญานี้เป็นความรู้ยิ่งในศาสนาพุทธ ศาสนาเดียวเท่านั้นในโลกที่สามารถอ่านจิตใจตนเองอันเป็นจิตเจตสิกด้วยรูปนามหรือความเป็นกายได้จริงสามารถรู้แจ้งจริงความเป็นกายที่แยกธาตุด้วยธรรมนิยามห้าอย่างสัมมาทิฏฐิ มีทฤษฎีชัดเจนยิ่งคือรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความต่างกันเพศหรือลิงคะด้วยปัญญา เมื่อสัมผัสภายนอกแล้วจิตเกิดอาการที่อ่านรู้ในภายในก็สามารถแยกนิมิตของอาการจิตเจตสิกออกว่าอันไหนเป็นโลกียธาตุอันไหนเป็นโลกุตละธาตุสามารถกำจัดเฉพาะโลกียธาตุในจิตอย่างไม่ปนเปไม่แปดเปื้อนกันแยกได้ชัดคมแม่นลึกหมดสนิทได้จริง นี้คือประสิทธิภาพของพุทธธรรมที่สัมมาแท้จริง ข้อ 491 ปัญญาที่รู้ยิ่งกว่ามโนมยอัตตานั้นคืออย่างไร การอ่านจิตเจตสิกได้หรือการมีปัญญาแบบพุทธนี้เป็นการรู้จักรู้แจ้งรู้จริงด้วยอาการลิงคะนิมิตอุเทศ พระไตรปิฎกเล่ม10ข้อ60ผู้มิจฉาทิฏฐิจะไม่เห็นแบบนี้ การรู้ด้วยอาการลิงคะนิมิตอุเทศจะไม่ใช่การรู้หรือการอ่านจิตใจแบบมีรูปร่างมีตัวตนมีเส้นแสงเงาสีมีมิติ dimension ตั้งแต่กว้างยาวหนาหรือมากกว่า3มิติ4มิติหรือมากกว่านั้น ที่เป็นแค่มโนมยอัตตา รูปที่สำเร็จด้วยจิตโดยไม่มีการสัมผัสครบรูปกับนามมีกายที่เป็นธรรมะสอง ตามที่ลัทธิเทวนิยมเขามีเขาเป็นเขาเรียนรู้กันนั้นเลย มโนมยอัตตามันเป็นการรู้ภาวะนั้นอยู่คนเดียวในจิตของตนเท่านั้นคนอื่นไม่มีใครสัมผัสภายนอกร่วมรู้ด้วยได้เลยไม่มีพร้อมทั้งสมมุติธรรมปรมัตถธรรม โดยเฉพาะผู้ที่เรียนรู้ด้วยการหลับตาทำสมาธิแล้วส่วนใหญ่จะหลงว่าตนเองมีปัญญาเห็นปัสสติซึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะไม่มีวิโมกข์แปดที่ครบความเป็นกาย492ผู้สัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกายจึงจะดับอาสวะได้หมด วิโมกข์แปดที่ครบความเป็นกายหมายความว่าความหลุดพ้นที่สมบูรณ์แบบด้วยธรรมะสองที่มีทั้งรูปภายนอกพหิทธารูปภายในอัจฉตัง มีทั้งสมมุติธรรมทั้งปรมัตถธรรมและหมดสิ้นกิเลสสาสวะทั้งในรูปในอรูปด้วยการมีสัมผัสหกที่พร้อมทั้งภายนอกภายในอยู่ตลอดในการปฏิบัติจึงจะกำจัดกิเลสครบถ้วนด้วยกายจึงจะหมดสิ้นกิเลสสาสวะทั้งหลายสมบูรณ์ เงื่อนไขหลักสำคัญของพระพุทธเจ้าที่รับรองความเป็นอรหันต์คือจะต้องมีการสัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกายพระไตรปิฎกเล่ม13ข้อ231และเล่ม36ข้อ151นัยยะสำคัญของความว่าต้องสัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกายคำความนี้แหละที่เป็นเงื่อนไขยากแก่การเข้าใจและเป็นประโยคที่เตือนคนผู้เป็นสายศรัทธาหรือสายเจโตที่หลงหลับตาปฏิบัติไว้อย่างสำคัญดังนั้นสำหรับสายปัญญาไม่ต้องไปเตือนเลย ข้อ 493 สายปัญญามีสัมมาทิฏฐิมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้น เพราะสายปัญญานั้นถือว่าเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิมาโดยตลอดแต่ต้น อนุสารี ผู้เป็นสายเดียวกับพระพุทธเจ้า ผู้เป็นสายปัญญาแท้ๆตามแบบพระพุทธเจ้า ไม่ใช่สายศรัทธานั่นเอง แน่นอนจึงชัดเจนในการปฏิบัติธรรมว่าต้องมีสัมผัส6เป็นปัจจัยเสมอตลอดในการปฏิบัติธรรม ไม่ขาดการมีสัมผัส6อยู่ในการปฏิบัติเลยตลอดเวลาทุกขณะ และบรรลุไปตามลำดับ ก็ลืมตาปฏิบัติมีสัมผัสเป็นปัจจัยทุกขั้นทุกตอน นั่นคือต้องปฏิบัติมีไตรสิกขา คือศีล สมาธิ ปัญญา ครบทั้งสามเส้า จึงจะพาบรรลุธรรมได้มาเสมอ อธิศีล อธิจิต อธิปัญญา ไม่แยกกันเลยสักขั้นสักตอน แม้ขณะเดียว จึงจะชื่อว่าบรรลุธรรมแบบพุทธอย่างสัมมาทิฏฐิ หรือต้องปฏิบัติด้วยวิชาจรณะสัมปันโนบริบูรณ์เต็มหลักปฏิบัติ จรณะ15วิชา8โดยเฉพาะครบครันด้วยอปัณณกปฏิปทา3เสมอ ได้แก่ ต้องมี 1. สำรวมอินทรีย์6และ 2. โภชเนมตัญญุตา 3. ชาคริยานุโยคะ ไม่ขาดข้อใดข้อหนึ่งเลย หรือไม่ว่าปฏิบัติด้วยมรรคองค์8ก็ต้องประกอบกันกับโพชฌงค์7ควบคู่ช่วยกันมาตลอด เกิดโพธิปักขิยธรรม37เต็มสายไม่ตกหล่น หรือจะปฏิบัติด้วยอนุบุพพิกถา5ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร อนัตตลักขณสูตร หรือสูตรใดๆที่เป็นพระพุทธวจนะ อย่างเป็นของแท้ ก็ล้วนลืมตาปฏิบัติตามปกติชีวิตสามัญ ที่ทำงานอาชีพอยู่ ทำกรรมกิริยาทุกอย่างอยู่ พูดอยู่ มีความนึกคิดอยู่ได้เสมอ มิใช่ไปหลบมุมหลับตาสะกดจิตปฏิบัติ มาตั้งแต่เริ่มต้นเป็นอนุสารีแล้ว จึงเริ่มจากธรรมานุสารีที่แตกต่างจากสายเจโต หรือศรัทธา จะเริ่มด้วยศรัทธานุสารี เมื่อเริ่มต้นมีมรรคผลชื่อว่ามีวิมุตติกัน สายศรัทธาก็เริ่มมีวิมุตติแบบหลับตา ซึ่งยังเป็นแค่ผลแบบสมถะ จึงเรียกว่ามีศรัทธาวิมุตติ ส่วนสายปัญญานั้น พอเริ่มมีมรรคผลก็จะเริ่มเรียกว่าทิฏฐิปัตตะ แปลว่าบรรลุผล หรือเข้าถึงผลด้วยทิฏฐิที่เป็นสัมมาทิฏฐิมาตั้งแต่ต้นเลยทีเดียว เรื่องนี้สำคัญยิ่งที่จะต้องชัดเจนในพระพุทธวจนะ